ผมพามาดูที่อันนี้เป็นเว็บไซต์ของทางการจีนโดยตรงเลยนะฮะ จะเห็นว่า เอ่อ gov dot cn เนี่ยนะฮะ มีการพูดพูดขึ้นพูดถึงเรื่องของการใช้ generative เอ ไอ นะที่มากขึ้นนะ บอกว่าปัจจุบันนะครับมีการเอ่อเข้ามาขอ license แล้วก็ operate ตัว generative เอ ไอ เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่งแล้วนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยส่งให้ประชาชนใช้กว่า หกร้อย ล้านคนนะฮะ ก็คล้ายๆกับเป็น message แล้วกันนะจากเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลโดยตรงนะ ก็อาจจะบอกอ่าชาวประชาคมโลกแหละว่าจีนพร้อมแล้วนะฮะ จีนมี generative เอ ไอ เป็นของตัวเองนะ มีบริษัทเข้ามาร่วมพัฒนาเยอะแยะมากมายนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าแห่ง นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีคนเนี่ยเข้าร่วมโครงการเยอะนะ แค่นี้ก็ หกร้อย ล้านคนแล้ว แล้วก็อาจจะมีมากกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็แสดงถึงศักยภาพและความแข็งแกร่งของจีนให้ตลาดโลกรู้อะไรประมาณนี้แหละนะฮะ